ก็เพื่อสานสัมพันธ์มหาวิทยาลัยทั่ว จริงๆเราอยากจะจัดทั่วประเทศ แต่ว่าเนื่องจากข้อจำกัดเราก็เลยเพื่อสานสัมพันธ์นักศึกษาและก็นิสิตเนี่ยในระดับอุดมศึกษาให้รู้จักการโต้วาที ให้รู้จักการพูดอย่างไรให้เป็นประโยชน์ค่ะค่ะอย่างแรกเลยก็คือเราต้องได้แน่ๆคือเราได้เพื่อนใหม่ เพราะว่าแต่ละมหาวิทยาลัยเนี่ยแล้วก็จะมีทีมมาแข่งขันกันใช่ไหมคะแต่ว่าการโต้วาทีเนี่ยเป็นการฝึกการค้านการ พูดโต้ตอบกันแต่หลังจากจบงานแล้วเราก็ยังเป็นเพื่อนกันได้